เอกจะมาพูดถึงสีที่เป็นสีโปรดของเอกช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคา resale ของเขาเนี่ยพุ่งสูงไปค่อนข้างมากเลยนะครับ แต่เป็นสแตมป์ที่อยู่ก่อนหน้าสแตมป์โอนะฮะ ให้คิดไว้เลยว่าอาจจะเป็นของปลอมนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel มาพบกับเอกอีกแล้วนะครับใน อี พี นี้ อย่างที่เอกได้เกริ่นไว้เลยว่าใน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เรียกว่าเป็น favorite อี พี โปรดของเอกเลย เพราะว่าเอกจะมาพูดถึงสีที่เป็นสีโปรดของเอกนั่นเองรวมถึงนำกระเป๋าในคอลเลกชันเล็กๆที่เอกสะสม ซึ่งล้วนเป็นสีโปรดของเอกทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนๆที่เคยดู BagBoy Channel มาก่อนเนี่ยน่าจะพอจำได้ใน อี พี ก่อนๆว่าสีโปรดของเอกก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินในเฉดไหนนะฮะ อย่างที่ทราบกันว่า แอร์เมส ทำสีน้ำเงิน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามเนี่ยออกมาค่อนข้างหลายเฉดมากเลย จะเป็นอะไรนะฮะ ไปติดตามกัน แต่ก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหาเนี่ย อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้แล้ว แต่ยังไม่ทันกด subscribe ให้กับ BagBoy Channel นะฮะ เอกรบกวนกด subscribe ให้เอกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเจ้ากระดิ่งข้างๆกันนะครับ เพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เอกจะมาพูดถึงเจ้าสีน้ำเงินที่เอกชื่นชอบที่สุดก่อน เขามีชื่อว่า Blue Electric นั่นเองนะครับ สีน้ำเงินที่เรียกว่า Blue Electric เนี่ยเป็นสีน้ำเงินที่ได้รับความนิยมในบรรดาสีของ แอร์เมส แล้วในครั้งหนึ่งเนี่ยสีนี้เป็นสีที่ได้รับความนิยม แล้วก็เป็นสีที่อยู่ในเทรนด์ของช่วงปี ช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง นะครับ จนราคา resale ของเขาเนี่ยในตลาด resale เนี่ยพุ่งสูงไปค่อนข้างมากเลยนะครับ มากแซงสีคลาสสิกหลายๆสีเลย แม้ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้เป็นสีที่ได้รับความนิยมขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าแน่นอนสำหรับเอกเนี่ยเอกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ประวัติคร่าวๆของสี Blue Electric นะครับ เป็นสีที่มีอายุประมาณ สิบ ขวบเท่านั้นเองนะฮะ เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยในช่วงปลายปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งตรงกับซีซั่นที่เป็น Fall Winter สองพันสิบเอ็ด นั่นเองที่ แอร์เมส เนี่ย introduce สีน้ำเงิน Blue Electric เนี่ยออกมาใน Leather Goods ของเขานะครับ ตั้งแต่กระเป๋ารวมไปถึง Small Leather Goods ด้วยเครื่องหนังชิ้นเล็กนั่นเองนะครับ แล้วก็คาบเกี่ยวไปยังในช่วงปี สองพันสิบสอง นะฮะ ซึ่งมีการผลิตกระเป๋าเนี่ยออกมาเรื่อยๆ ซึ่งตรงกับสแตมป์ O แล้วก็สแตมป์ P นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสังเกตง่ายๆเลยว่าถ้าเพื่อนๆไปเจอกระเป๋ามือสองที่เป็นสี Blue Electric นะครับ แต่เป็นสแตมป์ที่อยู่ก่อนหน้าสแตมป์ O นะฮะ ให้คิดไว้เลยว่าอาจจะเป็นของปลอมนะฮะ ค่อนข้างจะแน่ว่าเป็นของปลอม เพราะว่าของจริงเนี่ยเขาทำขึ้นมาครั้งแรกในสีนี้นะครับ ในช่วงปลายปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับ สแตมป์ O นั่นเองครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของสีน้ำเงินนะฮะ ก่อนหน้าที่จะเป็น Blue Electric เนี่ย ต้องบอกว่า Hermès ก็ทำสีน้ำเงินมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่มีน้ำเงินที่มันเป็นเฉดแบบ rich หรือว่าน้ำเงินจ๋าขนาด Blue Electric นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีสีอย่างเช่น Blue Sapphire Blue France Blue Thalassa นะฮะ Blue Brighton Blue Turquoise Blue Jean Blue Indigo นะฮะ Blue Marine Blue Lagoon นะครับ ซึ่งแต่ละ Blue หรือว่าแต่ละน้ำเงินเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่จะสังเกตว่ายังไม่มีน้ำเงินไหนที่มันเป็นน้ำเงินเข้มมี pigment ของความเป็นสีน้ำเงินเนี่ยได้เข้มเท่ากับ Blue Electric เลยนะครับ จนถึงตอนนี้เอกก็มองว่ายังไม่มีน้ำเงินไหนที่มันจ๋าขนาด Blue Electric นะครับ ถ้าไม่เป็นฟ้าแบบสว่างไปเลย เช่น Blue Lagoon หรือว่า Blue Jean นะครับ Blue Turquoise เนี่ยก็จะเป็นน้ำเงินที่ค่อนข้างเข้มออกเกือบดำอย่างเช่น Blue Indigo หรือว่า Blue Marine นะครับแต่ว่า Blue Electric จะเข้มขนาดไหน ไปดูกันที่ใบแรกกันเลยนะฮะ เอกขอเริ่มที่ใบนี้เลยก็คือนี่เลยค่ะกระเป๋า Birkin นั่นเองนะครับ เพื่อนๆน่าจะคุ้นๆน้องกระเป๋าใบนี้นะครับ เพราะว่าเอกเนี่ยเอาขึ้นมาโชว์หลายครั้งแล้วเหมือนกันนะฮะ กับ Birkin Size สามสิบห้า ในหนัง Epsom นั่นเองนะฮะ อะไหล่ก็เป็นสีเงิน แล้วก็มาในสี Blue Electric นั่นเองนะครับ อันเนี้ยเป็นคอลเลกชันส่วนตัวของเอก ซึ่งทุกใบเป็นของเอกเลยนะฮะ รอบนี้ไม่มีของคุณแม่สักใบเลย สำหรับส่วนตัวเอกนะครับ เอกสะสมกระเป๋า Blue Electric เนี่ยในอะไหล่สีเงินเท่านั้นนะฮะ เพราะเอกมองว่ามันเป็นคู่สีที่ค่อนข้าง match กัน แล้วส่วนตัวเนี่ยเอกมองว่ามันเสริมกันแล้วก็สวยมากกว่าที่จะเป็นสีทองนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความเห็นของแต่ละคนนะฮะ แต่ส่วนตัวเนี่ยเอกชอบให้สีน้ำเงินเข้มๆอย่างเงี้ยเขาไปคู่กับสีเงินนั่นเองครับ นี่นะฮะก็เป็นใบแรกก็ประวัติของใบนี้ก็ต้องบอกว่าเอกไปตามล่ามาพอสมควรนะฮะกว่าจะได้ใบนี้ออกมา แล้วก็ใบนี้น่าจะเป็นสแตมป์เก่าแล้วนะครับ เพราะว่าได้มานานพอสมควรแล้วสแตมป์ R นะครับผมซึ่งเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับว่าถ้าเป็น สองพันสิบเอ็ด เนี่ย สแตมป์ O ใช่ไหมครับ P ก็เป็น สองพันสิบสอง Q สองพันสิบสาม แล้วก็ R ก็คือ สองพันสิบสี่ เพราะฉะนั้นใบนี้เนี่ย สแตมป์ R ก็จะเป็นกระเป๋าในปี สองพันสิบสี่ อายุก็ประมาณ หก ปีแล้วนะครับ เอกใช้บ่อยอยู่ในช่วงนึงมากๆ แต่ว่าอย่างที่บอกช่วงนี้เอกไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋า Hermès มากเท่าแต่ก่อนแล้วนะครับทำให้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้หยิบเขามาใช้สภาพเขาก็เลยยังค่อนข้างสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นหนัง Epsom ที่ถือว่าค่อนข้างมีความแข็งแรงนะฮะไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนได้ง่ายด้วยแล้ว แล้วก็เนี่ยกระเป๋าก็ค่อนข้างอยู่ในสภาพดีเลยครับ อันนี้ก็เป็นใบแรกนะครับ ไปต่อที่ใบที่ สอง เลยมี Birkin แล้วแน่นอนก็ต้องมีกระเป๋า Kelly นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือใบนี้เลย เพื่อนๆน่าจะคุ้นๆกันบ้างนะฮะกับใบนี้ Kelly Size สี่สิบ ในหนัง Epsom เช่นเดียวกัน แล้วก็สี Blue Electric กับอะไหล่เงินนะฮะเป็นสเปคที่สะสมเลย ซึ่งใบนี้ก็มี story เหมือนกันนะฮะ เอกเคยแชร์ไว้ในคลิปวิดีโอที่เอกพูดถึงเรื่องของการทำ Special Order ไว้แล้ว เพราะว่าใบนี้เป็น Special Order นั่นเอง สาเหตุที่ต้อง Special Order เนี่ย เพราะว่าเอกมีสเปคที่ค่อนข้าง specific ก็คือเจาะจงพอสมควรนะฮะ แล้วสเปคเนี้ยมันไม่มีทางหาได้ในบูติกที่ไหนก็ตามนะฮะ หรือแม้กระทั่งในตลาด resale ก็ไม่สามารถไปหาได้ เพราะว่ามันเป็นสเปคที่คนเขาไม่ค่อยใช้กันนั่นเองนะครับ ก็คือ หนึ่ง เขามีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เป็นไซส์ สี่สิบ แต่ไซส์ สี่สิบ ยังไม่พอ แต่เอกต้องการเป็นเย็บนอกอีกนะฮะ ซึ่งไซส์ สี่สิบ แล้วเย็บนอกเนี่ยมันก็ยิ่งมีน้อยไปอีก สาม คือต้องเป็นสี Blue Electric เท่านั้น แล้วก็ สี่ คือต้องเป็นอะไหล่สีเงินเท่านั้น สเปคพวกนี้มันหาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะฮะ เอกก็เลยต้องไปขอที่ช็อปเนี่ยทำ Special Order นั่นเอง แล้วก็รออยู่ประมาณเกือบ สอง ปีเลยนะครับ ใบนี้กว่าเอกจะได้มานั่นเอง ก็ใบนี้ได้มาช่วงประมาณช่วง สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับ สแตมป์เป็นอ่าสแตมป์อยู่ด้านใน ต้องหาก่อน อย่างที่เคยแชร์ไว้นะครับว่า แอร์เมส เนี่ยมีการเปลี่ยนตำแหน่งของสแตมป์จากเดิมนะครับ เขาจะอยู่ที่ด้านหลังของสายคาดด้านหน้านะฮะ ย้ายไปอยู่ด้านในตรงนี้นะครับผม ซึ่งใบนี้เนี่ยเป็นสแตมป์อะไรเนาะเดี๋ยวดูให้นะครับ เป็น stamp C นั่นเองนะครับ ซึ่ง stamp C เนี่ยก็เป็นของปี สองพันสิบแปด นั่นเองก็ สอง ปีที่แล้วนะครับ ก็ใบนี้ก็ดีใจมาก ๆ เลยอย่างที่บอกนะครับ ด้วยความที่เขาเป็น Special Order นะฮะเขาก็จะมีสัญลักษณ์ Horseshoe Stamp หรือว่าเกือกม้านั่นเองนะครับ ที่บอกว่าเนี่ยเป็นกระเป๋าที่สั่งทำขึ้นมาพิเศษเลย ถึงแม้ว่าหน้าตาจริง ๆ เราจะไม่ค่อย Special Order เท่าไหร่ เพราะว่าเขาเป็นกระเป๋าที่มีสีเดียวเท่านั้นนะฮะ แตกต่างจากกระเป๋า Special Order ทั่วไปที่มักจะผสม combination ระหว่าง สอง หรือ สาม สีเป็นต้นนะครับ ค่อนข้างมีความใจเย็นกับเขานะฮะต้องรอเขามาก็ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้จนได้นะครับไหน ๆ พูดถึงกระเป๋า Kelly แล้วขอโชว์ Kelly อีกใบหนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นสี Blue Electric เหมือนกัน ใบใหญ่เหมือนกันก็คือนี่เลย นะฮะก็แซวเล่นนะครับ ใบนี้ก็คือ Kelly Twilly นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้มาดีใจมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสี Blue Electric เหมือนกันนะครับ มาในหนังที่เรียกว่า Tadalakt นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นหนังที่ค่อนข้างใหม่ของ Hermès คล้ายๆ มีความคล้ายคลึงกับหนัง box นะครับ ซึ่งก็เป็นหนังวัวเรียบแบบหนึ่ง มีความ shiny ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็น accessories เล็กๆ น่ารักอย่างเช่นเจ้า Kelly Twilly แบบนี้นะฮะ ก็อย่างที่เคยรีวิวใน อี พี หนึ่งไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับกระเป๋า Kelly Twilly กระเป๋าที่จิ๋วที่สุด ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปในคลิปนั้นแล้วว่า Kelly Twilly เนี่ยเป็นกระเป๋าจิ๋วๆที่ใช้งานได้จริงนะฮะ ตัว turn lock ตรงนี้ก็สามารถบิดได้ แล้วก็สามารถที่จะเปิดสายคาดเนี่ยออกมาได้เพื่อที่จะเปิดกระเป๋าได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะฮะน่ารักน่ารักของทาง แอร์เมส ที่เขาทำอ่า อ่า accessory ชิ้นเล็กๆ แบบนี้นะครับ ออกมาแต่ราคาเนี่ยไม่ได้เล็กไปตามขนาดเลยนะครับ ก็ เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เอกก็คิดว่าน่ารักนะครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยอาจจะยังไม่ตรงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไหล่เขาเป็นสีทองนั่นเองนะฮะไม่ใช่อะไหล่สีเงินที่เอกตามสะสมอยู่ครับ ต่อไปเราไปกันที่ใบที่ สาม กันเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆก็เป็นใบสุดท้ายในกระเป๋าที่เป็น Blue Electric ของเอกแล้วนะฮะ มี Birkin ไปแล้ว มี Kelly ไปแล้ว เอกต้องไม่พลาดที่จะสะสมอีกใบหนึ่งก็คือ Constance นั่นเองก็คือใบนี้ครับ นี่ก็คือ Constance นะครับผมในสี Blue Electric เหมือนกันนะฮะ ในหนัง Epsom เช่นเดียวกันแล้วก็มาในอะไหล่สีเงินหรือว่า Palladium Plated Hardware นั่นเองนะฮะ ก็เป็นสเปคที่เอกค่อนข้างระบุไว้เลยว่าต้องสะสมเป็นสเปคนี้เท่านั้นนะฮะ ซึ่งเจ้า Blue Electric Constance ใบนี้เนี่ยก็ใช้เวลาหาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเป็นสีที่เราชอบมากแล้วเราต้องการในสเปคนี้เท่านั้น ก็ดีใจที่ได้มาแล้วก็เป็นขนาดที่ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่ เช่นไซส์ ยี่สิบสี่ เป็นไซส์คลาสสิกของ Constance Bag เลย แล้วก็จุของได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ของในชีวิตประจำวันเอกไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็ใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เอกใช้ค่อนข้างบ่อยแล้วปัจจุบันเนี่ยอย่างในวันที่ทำวิดีโอเนี่ยก็ยังใช้ใบนี้อยู่นะครับในประจำวันนะครับผม แล้วก็ข้อดีของ Constance Bag ก็คือเขาเป็นกระเป๋าสะพายนะฮะ ก็ข้อดีหน่อยไม่จำเป็นต้องถือนะครับ แล้วก็สะพายขึ้นไหล่ได้ เอกมักที่จะสะพาย Constance เนี่ยแบบ cross body แล้วก็เอากระเป๋าเขามาไว้ข้างหน้าตัวนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยหล่นนะฮะ ถ้าสะพายเป็น shoulder bag ไว้ด้านข้างเนี่ยเดินเดินไปมันมักจะตกจากไหล่นะฮะ เมื่อเราสะพายเป็น cross body เนี่ยมันก็จะไม่หล่นไปจากตัวเรานั่นเองนะฮะ ก็ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นใบที่ รักมาก ๆ อีกหนึ่งใบนั่นเองนะฮะ ก็ครบคอลเลกชันแล้วนะฮะ Birkin Kelly Constance เรียกว่า สาม เทพแห่งกระเป๋า Hermès เนี่ยก็เอกก็ค่อนข้าง fulfill แล้วนะฮะ กับการสะสมกระเป๋าทั้ง สาม ใบในสีที่รักที่สุด แล้วก็ในสเปคที่ตัวเองชอบก็คือหนัง Epsom กับอะไหล่เงินนั่นเองนะครับ ก่อนจบวิดีโอนี้มีอีกหนึ่งใบนะฮะ เป็นอีกหนึ่งใบที่ก็รักไม่แพ้เจ้า สาม ใบนี้เลยนะครับ ก็คือนี่เลย นี่นะฮะ ก็คือกระเป๋า HAC นั่นเองนะครับ หรือว่าโอคุคัวนั่นเองนะครับไซส์ สี่สิบ นะฮะ ก็คือฐานนั่นเอง จริง ๆ กระเป๋าก็ไซส์เดียวกันกับ Kelly นั่นเองนะครับ ก็คือด้านกว้างเนี่ยเท่ากัน แต่ว่าความสูงเนี่ยเขาจะสูงกว่าด้วยความที่เขาเขาเป็นกระเป๋าทรงโอคุคัวนั่นเองนะฮะ ใบนี้เนี่ยเป็นสีน้ำเงินที่รักมากเหมือนกัน ได้มาก่อนหน้าใบพวก Blue Electric ทั้งหมดด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าใบนี้เนี่ยไม่ใช่ Blue Electric นะครับ เอกจะให้เทียบดูว่าถ้าเทียบกับ Blue Electric เนี่ยจะสังเกตว่า Kelly ที่เป็น Blue Electric เนี่ยสีเขาจะเข้มกว่านะฮะ คือสีน้ำเงินเขาจะมีความเข้มข้นมากกว่านะครับ เทียบกับ Birkin จะพอเห็นความต่างอยู่นะครับว่า Blue Electric ใบเนี้ยจะเข้มกว่านะครับ ใบนี้เนี่ยถามว่าสีน้ำเงินนี้เขาเรียกว่าสีน้ำเงินอะไร ต้องบอกว่าไม่รู้นะครับ <laughs> เอกไม่ทราบจริงว่าน้ำเงินเนี่ยเขาเป็นน้ำเงินอะไร เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าใบนี้เป็นใบวินเทจนะครับสแตมป์ของเขาเนี่ยเป็นสแตมป์ A สี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งสแตมป์ A สี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นสแตมป์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีแล้วสำหรับกระเป๋าใบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นวินเทจแล้วก็ในช่วงปีนั้นๆนะครับ สีของ Hermes ที่เป็นโทนสีน้ำเงินเนี่ยยังไม่ได้เยอะมากเหมือนในช่วงปัจจุบัน หรือว่าเหมือนในช่วงที่ Blue Electric เขาออกนะครับทำให้ Hermes ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เรียกสีเขาเป็น Blue นู่น Blue นี่นะครับเขายังเรียกกระเป๋าเขาว่า Blue อย่างเดียวนั่นเองนะครับ เอกพยายามจะไปค้นหาข้อมูลทางออนไลน์ถึงกระเป๋าวินเทจเก่าๆแล้วก็ไม่เจอนะครับไม่ได้ฟันธงว่าเป็นสีอะไร เจอที่ใกล้เคียงที่สุดกับสีนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า Cobalt Blue หรือว่า Blue Cobalt นั่นเองนะครับ แต่ว่าเอกคิดว่ามันไม่ใช่ official name หรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการของสีนี้ณขณะนั้นนะครับ ก็ขอเรียกว่าเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ก็คือเป็น blue หนึ่งที่เราชอบอะมันมีความสดใสอยู่นะครับ ถือว่าใกล้เคียงกับ Blue Electric นะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึง Blue Electric นั่นเอง แต่ว่าก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ชอบนะฮะ มาในอะไหล่สีทองนะครับผม ซึ่งใบนี้เนี่ยเป็นอะไหล่ที่เอกไปเปลี่ยนใหม่ที่ช็อปนะฮะ เอกเอาไปเข้าสปา แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ทั้งหมดเนี่ยเลยให้เป็นเป็นอะไหล่แบบใหม่นะครับ แล้วก็ มีความเงางามเลย เพราะว่าเวอร์ชันก่อนที่จะเอาเข้าสปาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดำมากแล้วนะครับ นี่ก็เลยเทียบได้ว่าเหมือนได้ใบใหม่เลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของหนังของกระเป๋าเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างอยู่ในสภาพดีนะครับผม แน่นอนใบใหญ่ขนาดนี้เนี่ยน้ำหนักหนักมากๆนะครับ ตอนนี้กล้ามขึ้นแล้ว ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ แทบจะเรียกได้ว่านับครั้งได้เลยที่เอาออกมาใช้ ในแต่ละครั้งตั้งแต่มีกระเป๋าใบนี้มาเป็น สิบ ปีนะครับ ก็ สะสมไว้เป็นสิ่งที่เราชอบนะฮะ เป็นสิ่งที่เรา รักจริงๆนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นคอลเลกชันกระเป๋าสีน้ำเงินของเอกนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Blue Electric ทั้ง สาม ใบของเอกนะครับ ก็คือ Birkin ใบนี้ Kelly ใบนี้ Constance ใบนี้นั่นเองนะครับ ทั้ง สาม ใบที่เป็น Blue Electric แล้วก็มีแถมเจ้า Haute Couture สีน้ำเงินอีกใบหนึ่งไปด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคอลเลกชันกระเป๋าสีน้ำเงินของเอกนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะฮะ เพื่อนๆลองแชร์กันมานะฮะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีกระเป๋าสีโปรดเป็นสีอะไร หรือว่าสะสมกระเป๋าสีอะไรอยู่นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้ที่เอกมาพูดถึงเรื่องของกระเป๋าในสีที่รักที่สุดนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ BagBoy Channel ด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ